สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารัก ก่อนอื่นขอแนะนำตัวนะคะ My name is Teacher นิยาพร Nickname Teacher ปีค่ะ ในช่วงนี้เราจะมาพบกันทางออนไลน์ก่อนนะคะ เพราะมีโรคระบาดโควิด -19 Teacher ขอให้เด็กๆพักผ่อนอยู่บ้าน ด้วยการรักษาสุขภาพให้แข็งแรง รับประทานอาหารดี มีประโยชน์ และก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ และแล้วก็ได้เวลาที่เราจะมาเรียนรู้ทางออนไลน์กับ Teacher ปีแล้วค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียน วิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้น KG1 อนุบาล1 เรื่อง เรียนรู้ค่าและจำนวน พร้อมกับระบายสีรูปภาพและตัวเลข ก่อนที่จะไปนับรูปภาพ เรามาฝึกร้องเพลงกันก่อนนะคะ
1, 2, 3.
1, 2, 3.
4, 5, 6.
4, 5, 6.
7.
7.
8.
8.
9 and 10.
9 and 10.
Do you know how to count?
Yes, I know how to count.
Do you know
Do you know
how to count?
How to count? Yes, I know. Yes, I know. How to count. How to count.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
4, 5, 6.
4, 5, 6.
7.
7.
8.
8.
9 and 10.
9 and 10. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6. 4, 5, 6. 7. 7. 8. 8. 9 and 10. 9 and 10.
1 วันหนึ่ง มีฮิปโปหนึ่งตัว เดี๋ยว teacher จะพานับเลขต่อไปนะคะ เลข2 two 2นับพร้อมๆกันนะคะ one two two 2เห็นแมวสองตัวใช่ไหมคะ ค่ะ เลขต่อไปนะคะ เลข3 T 3นับเลยนะคะ one two three three 3มีลูกหมีทั้งหมด3ตัว เด็กๆนับถูกไหมคะ เก่งมากค่ะ เลข4 number 4นับนะคะ one two three four four 4มีปลาทั้งหมด4ตัว เลข5 number 5ช่วยกันนับนะคะ one two three four five five 5โอ้โหจำนวนผึ้งเพิ่มขึ้นเยอะเลย เลข6 number 6เรามาช่วยกันนับนะคะ one two three four five six six 6เห็นนกไหมคะมีทั้งหมด6ตัว เด็กๆนับถูกไหมคะ เก่งมากค่ะ เลข7 number 7เรามานับรูปภาพไปพร้อมๆกันนะคะ one two three four five six seven ผีเสื้อรวมทั้งหมด7ตัว เด็กๆนับได้ครบไหมคะ เก่งมากค่ะ เลข8 number 8มาช่วยกันนับไปพร้อมๆกับ teacher นะคะ one two three four five six seven eight เรานับรวมทั้งหมดได้8ตัว เลข9 number 9นักเรียนพร้อมนับยังเอ่ย ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยนะคะ one two three four five six seven eight nine nine 9เสือทั้งหมดมี9ตัว เลขต่อไปเป็นตัวสุดท้ายแล้ว ตั้งใจนับนะคะ เลข 10 number 10 คนเก่งมาช่วยกันนับนะคะ เริ่มเลยค่ะ one two three four five six seven eight nine ten เป็นไงคะ เด็กๆ นับ1ถึง10 กันได้แล้วใช่ไหม เก่งมากเลยค่ะ